สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปครับวันนี้ มาเที่ยวทะเลครับ มา พักผ่อนหน่อยครับ อยู่แถวระยองครับ จังหวัดระยอง เอ่อแถวอำเภอแกลงครับ อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ นานๆทีครับได้มา ลมแรงครับริมชายหาดน่าจะเป็นชายหาด ชายหาดทรายแก้วนะแถวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีเกาะด้วยครับ เกาะ เอาไม่ใช่เกาะสิ เป็นที่ออกจากฝั่งนี่แหละครับออกไป กว้างขวางครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่ไม่ค่อยมีนะ ยังโล่งๆอยู่ ช่วงเย็นน่าจะมีครับ ลมแรงครับ โอ้ทรงผมไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะ <laughs> แต่ว่าฝั่งนู้นก็มีคนเล่นอยู่ครับ มาเยอะครับ วันนี้มากันเยอะ โอ้ สุดลูกหูลูกตาครับ นานๆทีมาครั้งก็ พรุ่งนี้น่าจะน่าจะได้ลงเล่นน้ำเพราะวันนี้ก็เริ่มค่ำแล้ว หรือจะอาจจะเล่นนี่แหละช่วงเย็นๆนี่แหละจิบเบียร์เย็นๆนะ เออเขาท่านะ โอ้มีรู รูปูหรือรูหอยครับใครรู้ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะเนี่ยรูตัวเนี้ย ดูครับ หรือว่ารูปูหรือเปล่า นี่เขาจะมีไอ้เศษเนี่ยหน้ารูครับ มีเศษเปลือกหอยหน้ารูน่าจะเป็นหอยครับ เนี่ย นี่ก็รูใหญ่เลย รูใหญ่มีตัวหรือเปล่า มันเป็นอันตรายไหมเนาะนี่ ไม่ใช่จับมันตอด <laughs> งานเข้าเลย ดูครับ พักผ่อน หย่อนคลายครับ ตากแดดมา ทุกวันครับถ่ายรถดำมาตากลมบ้างครับ มาตากลมอยู่ชายหาดทะเลบ้าง <laughs> ไม่มีคนเลยครับ น้อยมาก แต่ฝั่งนี้ก็มีอยู่ ฝั่งนี้มีแต่ไม่เยอะครับ วันหยุดน่าจะเยอะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ครับ ฝั่งนู้นก็มีเกาะด้วย ไกลมากครับระยะ โอ้ ห้าหกกิโลได้ครับ สุดลูกหูลูกตาเลย ปีเมื่อสองปีก่อนก็ไป เที่ยวทะเลเหมือนกันแหละแต่ไปแถวจันทร์ครับแถวหาดเจ้าหลาว แต่ปีนี้มา มาแถวหาด หาด อะไรนะ หาดทรายแก้ว โอ้พูดถึงเมื่อกี้ก็ลืมเลย คลื่นก็ไม่ค่อยแรงครับน่าเล่นอยู่ครับ รู้สึกว่าจะน้ำจะขึ้นนะเนี่ย ขึ้นมาเรื่อยๆครับ นี่ครับทราย บางฤดูก็น้ำน้ำก็จะขึ้นมาถึงนี่แหละ ไหลเข้าในในบ้านก็มีครับ บางฤดูน้ำจะขึ้นสูง มีเรือด้วย ยังเห็นหรือเปล่าเนาะหนู อยู่ไกลมากครับหนู อาจจะเป็นเรือชาวประมงครับ เรือเล็กครับ ตรงนู้นก็มีที่พักน่าจะเป็นรีสอร์ทครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นรีสอร์ทที่เห็นหลังคาอยู่ เขียวๆนะครับ วิวสวยงามครับน่าเที่ยว วันนี้ก็มาถึงจอดรถมาก็เดินมาเลยครับ แต่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คือเต็มระบบพรุ่งนี้เล่นเล่นทั้งวันครับพรุ่งนี้ เย็นเลิก <laughs> เล่นจนเบื่อเลย นานๆมาทีก็เล่น ให้ถึงทั้งวันเลย ฝั่งนู้นก็มีคนอยู่ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับสวัสดีครับ